มันก็สามารถพัฒนาต่อยอดไปเป็นอย่างอื่นได้เสมอ ตอนที่ฝนย้ายมาใหม่ๆ แล้วฝนไปเรียนวาดรูปที่เบลเยียมนะคะ ฝนพูดภาษาไม่ได้ ฟังก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ ฝนขอให้อาจารย์บอกว่าอธิบายเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม อาจารย์บอกว่าไม่ นั่นปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของผม ผมสอนวิชานี้ด้วยภาษานี้ ปัญหาของคุณคืออะไร คุณไปจัดการเอาเอง ส่วนอาจารย์อีกคนหนึ่งที่สอนเซรามิก แกเคยพูดกับฝนตรงๆว่า ฝนเธอเป็นคนฉลาด เธอเป็นคนหัวดี เธอควรเลิกหยุด แล้วก็ไม่ต้องไปก๊อปปี้งานคนอื่นมา เธอต้องหาแนวทางเธอได้แล้ว ฝนนี่เจ็บมากเลยนะ เจ็บจุก แต่ว่ารู้ว่าอาจารย์หวังดีแล้วก็พูดตรงๆ ก็เอามาปรับใช้ พยายามหาแนวทางตัวเองให้เจอ ถ้าเรายังไม่มีงบประมาณสำหรับซื้อดิน ถ้าเราเจอดินที่เขาขุดบ่อใหม่ๆ ดินเหนียวที่มันน่าจะปั้นได้ เอามาลองฝึกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าต่อค่ะ